ขณะนี้นะคะหลวงพ่อฟ้าไทยก็กำลังเรียกทีมของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาประชุมนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันบวรค่ะ วันท่านนิมนต์ด้านนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันบวรนะคะ บ้านวัดและโรงเรียนค่ะ นะคะ งานเจครั้งนี้โอ้โหครั้งนี้ เอ่อ ห้าสอห้าสอกันอย่างสร้างสรรค์โอ้โหมันมืดนิดหนึ่งนะคะ
โอ้ย
มันมืดนิดนึง นิมนต์ด้านหน้าได้ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้
นะคะก็ตอนนี้นะคะ เริ่มเรียกผู้ใหญ่รวมตัวกันแล้วค่ะ ส่วนจะไปในเรื่องไหนทิศทางไหนแต่ที่สำคัญนะคะ เราก็จะสัมภาษณ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ
ว่า
ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
งานเจครั้งนี้ถือว่า ยิ่งใหญ่เลยนะคะของอุทยาน Boonniyomครั้งนี้ งานเจครั้งนี้ไม่มีหลวงปู่อยู่ด้วยนะคะ
หยุดก่อเว
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เป็นงานเจครั้งนี้ไม่มีหลวงปู่ แต่ว่าแล้วมันจะมีความสำคัญและจะไปยังไงต่อคะท่านกรัดนิมนต์เลยค่ะ
อ้าวก็ไปตามที่หลวงปู่ท่านพาทำนั่นแหละบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ขออภัยนะคะ ท่านก็จะพบท่านแสนดินนะคะ ซึ่งเป็น
เออ
อดีตเป็นปัจฉาเนาะ <laughs> เป็นปัจฉาที่ติดตามหลวงปู่มาตลอดนะคะค่ะค่ะเชิญเลยค่ะกราบนิมนต์ค่ะ
ก็เทศกาลกินเจนี่เป็นเทศกาลที่จริงๆทั้งชาวไทยชาวจีนหรือทั่วโลกอ่ะเขาถือกันว่านี่จะต้องมาเอ่อ เรียกว่าถือศีลกินมังสวิรัติกินเจเนี่ยให้ได้บริสุทธิ์ในช่วงอย่างน้อยก็สิบวันแต่ชาวโศกเราทำมาเป็นปกติละแล้วก็ใช้เรื่องของบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่งที่พ่อครูได้ ใช้ทำงานศาสนานี่คือ การทำศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ขึ้นด้วยการกินมังสวิรัติหรืองดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์นี่แหละเพราะว่าทำให้จิตใจคนเนี่ย เกิดความเมตตาต่อสรรพสัตว์ขึ้นนะซึ่ง เอ่อเราทำมาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะอันนั้นอย่างที่อุทยาน Boonniyom นี้ก็หลายสิบปีละ เป็นมหกรรมที่ชาวโศกโดยเฉพาะแถวอุบลเนี่ยศิษย์เก่าเอ่ยจะได้ทำที่บ้านราชเอ่ยเนี่ยจะมารวมตัวกันที่ร้านเนี่ยหลายร้อยคนมาเพื่อปรุงอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติเนี่ยให้คนที่อุบลเนี่ยมารับประทานนะ ก็เป็นการเผยแพร่ศีลข้อหนึ่งให้ทำให้บริสุทธิ์ขึ้นเพราะว่าถ้าเรายังกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ย เราก็ไม่สามารถ เอ่อเห็นสัตว์แล้วเราเมตตาแต่กินมันอย่างเงี้ยคงไม่เมตตาจริงอะนะแต่เมตตาจริงก็คือการงดเว้นเอาชีวิตคนอื่นมาต่อชีวิตเราไม่โหดร้ายรุนแรงไม่เบียดเบียนกัน กินมังสวิรัตินี่อยู่ได้เราพิสูจน์กันมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วชาวโศกเนี่ยรับประทานมังสวิรัติเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีด้วยเพราะว่าเนื้อสัตว์มันแพงเนาะ <laughs> กินผักกินผลไม้กินพืชเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงพิสูจน์กันมาจนเรียกว่า หลายสิบปีละเป็นผลดีแล้วก็ ชาวโศกเองเนี่ย แต่ก่อนคนก็ไม่ค่อยรู้รู้จักว่ากินเจกินมังเป็นยังไงหรอกแต่เราเผยแพร่ไม่เฉพาะช่วงเทศกาลกินเจแม้กระทั่งโรงบุญมังสวิรัติตามวันสำคัญต่างๆวันที่ห้าธันวาก็ตามวันแม่ก็ตามวันพ่อวันวันแม่ อะไรเงี้ยหรือวันเฉลิมพระชนของในหลวงราชินีเนี่ยเราก็จัดโรงบุญมังสวิรัติแจกฟรีด้วยนะ แจกฟรีให้คนกินอาหารเจอาหารมังสวิรัติเนี่ยได้รับประทานกันเขาก็จะมีตัวอย่างว่าอ๋อมีการกินมังสวิรัติเนี่ยกินได้สุขภาพดีแข็งแรง เผื่อบางคนนะสนใจจะกินต่อหมดสิบวันแล้วก็ไปต่อแล้วกันไหนๆสิบวันนี้ยังอยู่ได้เลยสุขภาพก็ดีด้วยไหนๆก็ต่อละมีหลายคนก็ทำเช่นนี้ ก็ ลดการกินเนื้อสัตว์ลดความโหดร้ายรุนแรงก็เป็นบุญ บุญนี่มีในสำคัญสำคัญที่คนไม่เข้าใจกันมากก็คือว่าพ่อครูเอามาเผยแพร่คือว่ามันต้องถึงขนาดลดอาการกิเลสได้ด้วย เพราะศีลข้อหนึ่งเนี่ยลดอาการโทสะความไม่ชอบใจความหงุดหงิดความรำคาญเนี่ยให้ออกไปจากจิตใจเราได้นะนะที่เรามารับประทานอาหารเจอาหารมังสวิรัติเนี่ยเราก็ต้องชำระล้างจิตใจของเราด้วยการที่คนมาทำงานรวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มหลายร้อยคนแต่มีความสงบเรียบร้อยดีไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีผลประโยชน์ฉกชิงวิ่งราวหรือโกงกันศีลข้อหนึ่ง นะศีลข้อหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าบริสุทธิ์ขึ้นเพราะว่าเราทำงานด้วยจะมีเรียกว่ามีผัสสะ กระทบสัมผัสกันคนนี้เห็นดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะอย่างเรียกว่าเมตตาต่อกันนะหนักนิดเบาหน่อยอะไรเงี้ยก็ให้อภัยกันได้ในการทำงานหลายร้อยคนแต่ไม่เกิดเรื่องเลย หลายสิบปีเราไม่เห็นมีเอ้คนมาห้าร้อยคนสี่ร้อยคนทำงานด้วยกันจะทะเลาะกันนะ <laughs> ยังมีแต่ความสามัคคีไปเรื่อยนี่คือผลที่หลวงปู่ทำมาหลายสิบปีแล้วมันเกิดความตั้งมั่นความเป็นบุญในชำระกิเลสโดยเฉพาะศีลข้อหนึ่งอย่างที่ว่าแหละโทสะมันลดลงความแข่งดีกันอุปกิเลสลดลง คนชาวโศกไม่เฉพาะชาวบ้านราชเนี่ยหรือชาวญาติธรรมรอบๆศิษย์เก่าก็ตามเนี่ยได้ทำบุญมาแล้วลดกิเลสจึงกินเจอย่างเป็นบุญกินมังอย่างเป็นบุญเพราะได้ลดกิเลสโทสะออกไปจากจิตพอกิเลสโทสะออกไปจากจิต กิเลสข้อศีลข้อที่สองลดความเห็นแก่ตัวอีกก็เลยมาเสียสละรวมตัวกันพนักงานที่นี่หลายร้อยคนทำงานฟรีหมดเลยในช่วงเทศกาลกินเจเป็นไปได้ยังไงไม่เสียค่าแรงสักบาทเห็นไหมเพราะนั้นทำไมเราถึงขายถูกได้ขนาดนี้ <laughs> อาหารเจมังข้างนอกอาจจะราคาถุงละ ห้าสิบหกสิบแต่ที่นี่ยังคงราคา ยี่สิบสามสิบอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็แจกฟรีได้เลยเรียกว่าเป็นลักษณะบุญนิยมคือมีการให้การสละการทานออกไปในศีลข้อที่หนึ่งทานโทสะออกไปศีลข้อที่สองลดความตระหนี่เห็นแก่ตัวออกไปอีก เงี้ยศีลข้อสามก็ระวังสังวรรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเราจะปรุงแต่งอะไรให้ ประชาชนกินมังสวิรัติเนี่ยกินแล้วมีมีสามารถกินได้ด้วยโดยไม่เสียสุขภาพด้วยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเพราะถ้าเราปรุงแต่งมากๆเอาสารพิษเอาไปเราคนอาจจะชอบกินนะแต่เราไม่ทำเพราะว่าทำให้คนกินสุขภาพเสียเราก็ไม่ทำผักพืชผักเนี่ยพยายามไร้สารพิษให้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยก็เป็นศีลข้อที่สามที่เราศีลข้อที่หนึ่งศีลข้อที่สามที่เราพยายามเพิ่มขึ้นอีก
ดังนั้นตอนตรงนี้ขอขอขอโอกาสนิดนึงนะคะ
เศรษฐกิจก็ดีขึ้น
ตรงนี้ท่านกำลังจะบอกว่าตั้งแต่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำเลย มันเป็นกระบวนการที่ผลิตกันเองเหรอคะถึงได้เศรษฐกิจถึงได้
ถูกต้อง วัตถุดิบส่วนใหญ่เราจะพยายามผลิตเองนะแต่บางปีเนี่ยมันไม่ทันจริงๆก็จะซื้อตลาดบ้างแต่พยายามให้น้อยที่สุดผักบุ้งในปีนี้ปลูกเป็นสิบสิบแปลงเลยผักบุ้งจีนเนี่ยนะตัดกันมาผัด
อืม
<laughs> ผักบุ้งไฟแดง ขายกันราคาถูกๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยวัตถุดิบพริกเอยแต่พริกน่าจะทำไม่ไม่พอนะ
เดี๋ยวนะแม้แต่เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็เหมือนกันผลิต
คือพยายามให้ไร้สารพิษที่สุด เครื่องปรุงเราก็มีซีอิ๊วเต้าเจี้ยวของเราเอง
ผลิตเองบ้างอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
คือพยายามแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับที่นี่ แต่พยายามเพราะว่า ถ้ามันเยอะจริงๆเราทำไม่ทันเราก็อาจจะซื้อตลาดบ้าง
ค่ะ
แต่พยายามเลือกสรรไอ้ที่มันทำให้ คนเนี่ยสุขภาพดีที่สุดนะต้มผัดแกงทอดทุกอย่างปรุง แต่มาเพราะว่าร้านอาหารมังสวิรัติที่เนี่ย รสรสชาติอาหารหรือว่าการปรุงอาหารเนี่ยให้เข้ากับท้องถิ่น มีปลาร้าเจด้วยนะส้มตำเจส้มตำไทยส้มตำลาวส้มตำสุขภาพแบบหมอเขียวก็มีอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> คือพยายามทำให้มันสุขภาพดีไร้สารพิษให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็มีความหลากหลายเพราะว่าถ้าเราทำแบบสุขภาพแต่ไม่มีคนกินก็มีประโยชน์ เพราะนั้นความหลากหลายจึงเป็นความสำคัญของที่นี่อาหารมีทั้งไทย ภาคกลางนะ ภาคใต้ยำข้าวยำภาคเหนือ
โอ้สี่ภาค
อะไรน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ย
โอ้
น้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยภาคกลางน้ำพริกต่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าแกงเผ็ดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่อาหารจีนก็มี
โอ้นานาชาติด้วยเหรอคะ
อ่า อาหารอินเดียก็มีแกงแขกอะไรเงี้ย
โอ้ อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่งก็มีอะไรเงี้ยเรียกว่ามีความหลากหลาย
เป็นอาหารฝรั่งขนมปัง
ขนมปังก็ฝรั่งเศสไง
โอ้โห
คือต้องหลากหลายเพราะว่าคนสมัยนี้ก็อาจจะกิเลสเยอะหน่อยแล้วก็ต้องปรุงแต่งให้เขาพอกินได้ ไม่ใช่ว่า อ่ามาแล้วเจ๊ยบะเลาะอะไรกินไม่ลง <laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับคนที่เขายังติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ต้องอนุโลมให้ประมาณหนึ่งแต่ไม่ทำให้เขาสุขภาพเสียไม่ใช่เขาติดรสชาติจนกินแล้วสุขภาพเสีย
อื ม
แต่ให้เขารู้สึกว่าเออกินอาหารมีสุขภาพดีได้ด้วยอย่างน้ำปั่นผักเราเนี่ย กินแล้วสุขภาพดีรสชาติก็ไม่จัดจ้าน ถ้าปรุงแต่งเยอะๆเพราะลูกค้าที่นี่จะมีลักษณะคือเขากินกับเรามาหลายปีแล้วนะ <laughs> จนเขารู้ว่าที่เนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพเขามากินเพื่อสุขภาพไม่ได้กินเพื่อความอร่อย เพราะนั้นถ้าเราปรุงแต่งเยอะๆบางทีเขาบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่สุขภาพละร้านอาหารไม่สุขภาพละหวานเกินไปอย่างเงี้ยรสจัดเกินไปเขาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยเราก็รู้จริตนิสัยแล้วก็พยายามชักนำให้เขาไปสู่ทิศทางสุขภาพดีถือศีลให้ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพวกเราก็ได้ทำบุญลดกิเลสตัวเองได้เสียสละแต่ละคนมีแรงกายแรงใจก็มาทุ่มให้ตลอดสิบวันสิบคืนนะ ทั้งเด็กนักเรียนทั้งผู้ใหญ่อะมาที่นี่หลายร้อยคนทำงานฟรีให้หมดคือนี่คือการทำบุญในแต่ละปีเป็นเทศกาลบุญใหญ่ ปลดปล่อยชีวิตสรรพสัตว์ปลดปล่อยสัตว์ในตัวเองด้วย <laughs> สัตว์ร้ายสัตว์ความโกรธนะสัตว์โทสะสัตว์ความรุนแรงสัตว์ความโลภเนี่ยสัตว์ที่จะติดในรูปรสกลิ่นสัตว์ก็ ลดออกไปลดออกไปพวกเราเป็นบุญเราก็มีความเสียสละคนมากินเขาก็ได้ซึมซับสิ่งนี้ไปทุกปีทุกปีทุกปี นะก็เชิญนะใครจะมาอยู่แถวนี้จะมาเป็นสมาชิกช่วยทำอาหารหรือจะมาช่วยกินก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม ท่านคะขอขออนุญาตท่านเติมนิดนึงได้ไหมคะว่าในฐานะที่ท่านก็เคยเป็นอดีตแพทย์เนาะก็ในเมื่อที่ที่เท่าที่ฟังดูนะคะท่านบอกว่าอาหารนี้มันก็มีผลต่ออารมณ์ต่อสุขภาพแล้วใช่ไหมคะ
สิบวันสิบคืน อ่า อ่า
ตอนนี้อยากจะไปในวงที่กว้างขึ้นนะคะว่ามันจะหากว่าเป็นอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมันจะช่วยเหลือ
โอ้ย
โลก
อันนี้แหละคือการกู้
กับสภาพแวดล้อม
กู้ชาติกู้โลก
ภัยธรรมชาติยังไงคะมันมีผลไหม
กู้โลกนี้ได้กู้โลกร้อนตอนนี้ธรรมชาติมันแย่ เพราะคนเนี่ยกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์นี่ทำให้เวลาผลิตเนื้อสัตว์หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่ามันต้องใช้ไอ้ปลูกพืชอีกจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้เนื้อสัตว์หนึ่งกิโลกรัมต้องใช้พืชกี่สิบกี่ร้อยเท่าแล้วต้องใช้พื้นที่ในการปลูกพืชอีกเยอะแยะที่จะทำเนื้อสัตว์
อืม
ถ้าเราลดการกินเนื้อสัตว์หมายความว่าเรากินพืชโดยตรงก็ไม่ต้องเอาพืชในไปแปรรูปให้สัตว์กินแล้วเอาสัตว์มากินอีก ก็ลดโลกร้อนได้อย่างมหาศาลเลยล่ะ แล้วการกินอาหารมังสวิรัติเนี่ยทำให้ตัวเองสุขภาพดีลดการเป็นมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นเศรษฐกิจชาติก็ไม่เสียจะต้องใช้เงินแห่งชาตินี่มารักษาคนเป็นมะเร็งให้เคโมให้อะไรเนี่ยแพงเยอะ มหาศาลต้องตรวจ ซี ที ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรเงี้ยใช้เงินเยอะต่อคนเป็นมะเร็งคนหนึ่งถ้าเรากินอาหารมังสวิรัติเราก็ลดความเจ็บป่วยเราเองก็ไม่ต้องป่วยไม่ต้องใช้เงินของประเทศในการรักษาตัวเองอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีผลกระทบต่อทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งสังคมเศรษฐกิจ ถ้าคิดดูว่า ประเทศไทยเนี่ยคนกินมาสักสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการเป็นมะเร็งได้ลงครึ่งหนึ่ง ประเทศไทยจะลดงบประมาณในการใช้จ่ายคนที่ สุขภาพดีเหล่านี้จะไปทำอะไรให้ประเทศไทยได้อีกเยอะใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นทำให้แค่การกินมังสวิรัติเรื่องเดียวถ้าทำได้นะประเทศไทยเจริญอย่างโอ้ก้าวกระโดดสิบเท่าร้อยเท่าเลยล่ะเงินก็จะเหลือเพราะไม่ต้องไปรักษาคนก็จะสุขภาพดีไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะ อ่าแล้วก็คนจิตใจดีขึ้นใช่ไหม อ่าคนใจดีขึ้นเมตตาขึ้นช่วยเหลือขึ้นประเทศไทยก็จะเป็นมหาอำนาจแห่งความเมตตา
อืม
ปลูกพืชปลูกผักลดการกินเนื้อก็ไม่ปลูกอ่าไม่ต้องไปปลูกอะไรที่ทำเนื้อสัตว์นะนะก็ปลูกพืชเยอะๆเอาไปแจกคนอื่นได้อีก
อืม อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้น แต่มันจะเป็นไปได้ไหมคนไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกินมังยังไม่ได้ก็เริ่มที่ตัวเองก่อนนะตัวเองกินได้ปีนี้สิบวันมากินเจร่วมกันสุขภาพเราก็ดีเศรษฐกิจเราก็ดีสังคมเราก็ดี
อ๋อค่ะ
ประเทศชาติเราก็ดีกู้ชาติได้แล้วนะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยมันช้าสู้ทำที่ตัวเองได้เลยแล้วก็ชวนเพื่อนชวนฝูงชวนพี่ชวนน้องชวนพ่อแม่พี่น้องตัวเองเนี่ยกินเจกินมังสิบวันช่วยได้ทันทีไม่ต้องรอ
ท่านคะ ขอขอถามนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
ว่าเอ๊ะทำไมบางประเทศก็ปลูกผักเยอะนะพากินผักกันเยอะแล้วทำไมยังเกิดสงครามอยู่ล่ะคะอย่างอิสราเอลอย่างเงี้ย
ไม่รู้ประเทศอื่นเขาปลูกเพื่ออะไรล่ะปลูกเพื่อขายไงขายเอาตังค์มาให้แก่ตัวเองแล้วไม่ได้ถือศีลด้วย
อิสราเอล อ่า อ๋อ ยังยังโลภอยู่ใช่ไหมคะอ๋อ
กินเจเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้ดีได้อย่างเดียวคือต้องถือศีลด้วยประเพณีนะถือศีลกินเจเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยใจเราเนี่ยลดโทสะมีอาการไม่ชอบใจปุ๊บรีบเอาออกไปนะจัดการมันเลยอาการโกรธปุ๊บลดมันเลยด้วยความเมตตามันไม่มีอะไรดีเลยนะเอาอาการไม่ชอบใจอาการไม่ยินดีอาการแบบหงุดหงิดอยู่ในตัวเองมันดีนักเหรอใช่ไหมเราก็สอนตัวเองอบรมตัวเองเตะมันออกไปด้วยจิตใจเราที่มันเข้มแข็งขึ้นขนาดเนื้อสัตว์เรายังไม่กินเลยใช่ไหมเออสัตว์เรายังเมตตาได้คนทำไมเราจะเมตตาไม่ได้เห็นไหมถ้าประเทศที่เขาปลูกผักเยอะๆแล้วเขาก็ทำจิตใจให้มีเมตตาถือศีลกินมังด้วยรับรองประเทศที่ปลูกผักเยอะๆเอาไปจ่ายเนี่ยมันไม่มีสงครามหรอกใครจะมาอะไรฆ่าเราเหรอเราบอกไม่ต้องฆ่าหรอกฆ่าเราก็เสียประโยชน์เราปลูกผักให้คุณดีกว่าเออคุณฆ่าเราคุณไม่ได้กินผักเรานะถ้าคุณไม่ฆ่าเราเดี๋ยวปลูกผักให้คุณกินนะไร้สารพิษนะคุณหายป่วยด้วยนะฆ่าเราไปทำไมใช่ไหมเราไม่ได้อยากจะได้ประเทศคุณอะไม่ได้อยากอะไรจากคุณเรามีแต่ให้อะแล้วมีแต่ให้อย่างเงี้ยใครจะมาฆ่าเราใช่ไหมแต่ที่มันฆ่าเพราะว่ายึดหวงไว้เอาไปขายเอากำไรอย่างเงี้ยเอาไปเบียดเบียนคนอื่นแม้จะปลูกพืชปลูกผักก็เบียดเบียนคนอื่นเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อื ม ค่ะดังนั้นก็
สะสมอาวุธอีกอะไรเงี้ยคน
ค่ะดังนั้นก็พอจะสรุปได้ว่างานเจงานลดละเนื้อสัตว์นี้นะคะนอกจากเอ่ออารมณ์ดีแล้วสุขภาพดีแล้วก็มีความเมตตาด้วย
อ่า ถูกต้องเพราะว่าอารมณ์ดีเนี่ยเราเราดีไหมสุขภาพเราดีไหมจิตใจเราดีไหมอยากเป็นไหม
มีผลต่อ อืม
ถ้าอารมณ์ดีเราก็เมตตาตัวเอง <laughs> ถ้าเรายังเมตตาตัวเองไม่ได้อารมณ์เรายังดีไม่ได้แปลว่าเรายังเมตตาตัวเองไม่ได้นะเราจะไปเมตตาคนอื่นได้ไงใช่ไหมล่ะ
อืมค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ตัวเองนี่แหละถือศีลกินเจลดเนื้อสัตว์นี่แหละทำให้จิตใจเราเนี่ยบรรเทาโทสะบรรเทาอาการจิตที่มันหงุดหงิดรำคาญใจเราไปให้เป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้นอานิสงส์ของศีลข้อที่หนึ่งเลยคือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจจะเกิดขึ้นแก่ท่านที่ถือศีลข้อที่หนึ่งด้วยการรับประทานมังสวิรัติลดเนื้อสัตว์นะแล้วอย่างอื่นจะตามมาแก่ท่านชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
โอเคค่ะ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 กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะเชิญชวน อ้าวสาธุอ้าวไป
ค่ะก็อย่างที่ท่านแสนดินนะคะท่านได้บอกไว้นะคะหากแม้ว่าคนไทยนะคะได้เริ่มต้นกันที่ตัวเองก่อนนะคะในเทศกาลงานเจครั้งนี้เริ่มต้นกันทุกๆคนเลยนะคะท่านใดที่ได้รับได้ได้ยินได้รับฟังอยู่นะคะลองดูนะคะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดนี้ค่ะลองมาเริ่มต้นกันที่อุทยาน Boonniyom แห่งนี้ละค่ะนะคะหนึ่งถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะสะสาง Clean and Clear ในร่างกายของเราทุกๆคนนะคะ เพื่อสร้างเสริมจิตวิญญาณที่ดีงามนะคะ สุขภาพที่ดีและมีพลังที่จะดูแลตัวเองและดูแลสังคมกันต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
การให้ทานชีวิต จะเกิดเมตตาธรรมไม่เป็นเหตุแห่งการไปทำบาป ในมหกรรมถือศีลกินเจ วันที่ สาม ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย